สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะจ๊ะในคลิปนี้นะครับผมลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมยังไม่มีตัวละครสีใหม่มาให้เราสุ่มหากันแต่เป็นการกลับมาของตัวละคร tier หนึ่งที่ไม่ว่าจะล้มหรือว่าจะวิกน้องก็เล่นได้หมดเลยนั่นก็คือเทพีไนกี้คนนี้นี่เองซึ่งวิธีการหานะครับผมบอกเลยว่า ยากกว่าเดิมเยอะเนาะก็คือการหาการ์ด เค โอ นะครับผมทั้งหมด ห้า ใบ ซึ่งการ์ด เค โอ นี้นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องแลกนะครับผมหนึ่งร้อยแต้มอ่าการ์ด เค โอ หนึ่งอัน แต่หนึ่งร้อยแต้มมาจากการ์ดห้าสิบแต้มสองอันนะครับผมมาแลกเป็นหนึ่งร้อยแต้มหนึ่งใบเนาะการ์ดห้าสิบแต้มหาจากการ์ด A นะครับผม A บวกเนาะสิบแต้มห้าใบนะครับผมก็เป็นคณิตศาสตร์อย่างง่ายอ่าสิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบ ห้าคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าแต่มันยังไม่หมดนะครับผมมันมีการ์ดห้า point ด้วยก็คือเอาการ์ดห้า point บวกห้า point จะได้การ์ดสิบ point แต่มันยังก็มีอีกนะครับผมก็คือการ์ด Game Over นะครับผมก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง point เนาะก็สะสมห้าการ์ด Game Over ก็ได้ไปเลยนะครับผมห้า point ซึ่งการ์ด point ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมเราจะต้องเปิดหาเนาะแพ็คของเขานะครับผมที่จะข้างในนั้นประกอบไปด้วยนักรบครับปีศาจครับแล้วก็นักสู้ครับตัวสุดท้ายเป็นนักลุยครับผมอ่านักลุยนี่ก็จะกระจอกหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสเปิดมาได้ A ถึง S บวก A ก็คือ Game Over นั่นเอง อืมแล้วลุงก็ไม่รู้ว่าการ์ดไหนที่หาง่าย เราอาจจะมีการ์ดปีศาจจำนวนมากแต่ไม่ได้การ์ดนักลุยนักสู้นักรบเลยก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าได้นักรบออกมาเออ ใช่มันมีโอกาสได้นักรบออกมาแล้วก็ได้สุ่มห้าสิบ point กับร้อย point นี่ว่า ถ้าเกิดว่าได้นักรบออกมาประมาณสิบใบ อืมก็ได้อย่างน้อยๆนะได้ห้า สองร้อยห้าสิบ point เราก็ต้องหาอีกสองร้อยห้าสิบก็คือถ้าเกิดว่านักรบออกยี่สิบใบการันตีปิดน้องไปเลย แต่มันจะออกเหรอมันไม่ออก มันไม่ออกอะไรทั้งนั้นนะโอ้ยโคตรยากเลย มันก็ไม่ได้ยากนะ อืม มันดีกว่า อีเวนต์ โอ้ยมันได้การ์ด point ในนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยอีเวนต์เนี้ยไม่น่าปิดหนึ่งแสนนะสองหมื่นก็น่าจะปิดแล้วนะ จัดปะล่ะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเพชรนะครับผมมีร้านค้าลึกลับเปิดตอนนี้นะครับผมเก้าสิบเก้าบาทเนาะได้ สองพัน เพชรนะครับผมบวก buff สองร้อยห้าสิบเพชรอีกห้าวัน อืมก็คือ สามพัน เพชรนั่นแหละถ้าผ่านไปห้าวันอู้ ถูกสุดๆยังไม่น่าเชื่อ อืมแต่ข้อควรระวังในการหาไนกี้เซิร์ฟไทยนะครับผมก็คือน้องมีเปอร์เซ็นต์การปาดาบที่ค่อนข้างน้อยเนาะถ้าเกิดว่าใน turn นั้นน้องไม่ได้ปาดาบนะครับผมน้องก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมโจมตีไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้ถ้าก่อสร้างไม่ได้ก็ warp ก็ไม่ได้นะครับผมเขาก็เลยจัดอัญมณีใหม่นะครับผมนักรบเทพีไนกี้เป็นความสามารถในการเชิญปาร์ตี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีดาบในการดึงเข้ามาแล้วก็ไปตก landmark เราแล้วก็เชิญเข้ามาเองเลยนะครับผมก็คือดีไหม ก็ใส่การ์ดเชิญปาร์ตี้ก็ได้ปะเออแค่ความสามารถน้องอ่ะก็ไม่ต้องพึ่งพาจี้อะไรมากมายละ จริงๆนะเนี่ยเฮ้ย เอาเป็นว่าลุงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมถามว่าเทพีไนกี้น่าหาไหมคำตอบก็คือน่าหามากใน meta นี้ใครมีไนกี้ก็คือชนะไปแล้วนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าจะเก็บเพชรไว้ให้ตัวละครโหดที่จะมาในอนาคตดีกว่าไหมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข้อหอสตของอรสบบบนะครับผมถ้าทุกคนคิดแบบนี้เนาะก็จะเป็นเหมือนลุงนะครับผมที่ดองเพชรไว้ใน ไอ ดี นู้นประมาณ สองแสนละยังไม่ได้สุ่มสักทีเพราะว่าตัวละครใหม่ที่โหดมาปุ๊บอะลุงก็รู้ว่ามีตัวละครที่โหดกว่านี้อีกลุงก็ต้องรออีกรอต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็เพชรก็ถึงล้านพอดีเนาะอืมก็หาหาไว้เถอะยังไงซะไนกี้ในอนาคต ก็ อืมมันเป็นตัวละครที่โจมตีต่อเริ่ม turn อะถึงแม้ว่าศัตรูจะลบล้างเสา ดาบของเราไปแล้วใน turn ของศัตรูนะ turn ใหม่แล้วก็สร้างดาบใหม่ได้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมแหมหลังจากที่ลุงนั้นเล่นกับไนกี้ในแชมเปี้ยนลีกมาหลายต่อหลายตาลุงก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับผมว่าลุงน่าจะหาถ้าไม่มีคอนเทนต์สำหรับคลิปนี้นะครับผมคอนเทนต์ได้จบลงแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอที่คนขอบตุกใกล้ๆที่สีเธอประเทศไทยหรือเทปเล็กก็เวลาเก็บสถิตินะคะ ไปแล้วครับผมจุ๊บๆหนีดีกว่า